ค่ะ และลำดับถัดไปนะคะจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับปลาร้าค่ะ ถ้าถามว่าปลาร้าเนี่ยดิฉันมีความถนัดแค่ไหนนะคะ มีความถนัดมากนะคะ ทั้งทางทางด้านทานนะคะ แล้วก็ดูแม่ย่าทำอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ ว่าเป็นสะใภ้นะคะสะใภ้เมืองที่นี่นะคะ เมื่อกี้นั่งฟังแล้วนะคะ ทั้งเรื่องเกลือเรื่องอะไรนี่อินมากนะคะ เพราะว่าแม่ย่าบอกมาว่าถ้าปลาร้าที่ทำนะคะ ไม่ใช้เกลือบ้านทุ่มขอนแก่นนะคะ ไม่ทำนะคะ ปลาร้าเนี่ยก็ต้องเอาข้าว รำไปคั่ว นะคะทำออกมานี่เราก็แบบว่าอยากจะได้แบบว่าน้ำให้มันคล้ำๆนัวๆนะคะ แม่ย่าทำมาน้ำเนี่ยสุดท้ายนะคะ กลายเป็นมันมันอนามัยจัดนะนะคะ มันก็จะกลายเป็น เหมือนกับน้ำปลาซะแล้วนะคะ ก็สุดท้ายนะคะ คนกรุงเทพอย่างเรานะคะ ก็ต้องไปตลาดค่ะ ไปซื้อเอาที่ตลาดดีกว่านะคะ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะคะ ในการทำปลาร้าเนี่ย ค่อนข้างจะมีขั้นตอนหลายอย่างนะคะ อย่างที่วิทยากรก่อนหน้านี้บอกนะคะ บ้านใครบ้านมัน แม่ใครแม่มันนะคะ ไหใครไหมัน เกลือใครเกลือมันทำไม่เหมือนกันนะคะ แล้วอร่อยก็ไม่ซ้ำนะคะจำสูตรไม่ได้นะคะ เพราะว่าทำเป็นปีปีไปนะคะ เราละจากเรื่องทำมาเรื่องทานนะคะ จะเป็น ลำดับถัดไปนะคะ อาจารย์อนุวัฒน์นะคะ เชื้อเย็นนะคะ อาจารย์ต้อมนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาด้านการท่องเที่ยว เชิงศิลปะวิทยาการอาหารนานาชาติ คณะพัฒนาการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ อาจารย์จะกรุณามาเล่าค่ะว่าวัฒนธรรมการบริโภคปลาร้าและการหมักดองจากภูมิปัญญาสู่วัฒนธรรม ขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นได้อย่างไรนะคะ เรียนเชิญอาจารย์ต้อมค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเวทีนี้อีกรอบหนึ่งขอบคุณผู้จัด ปลาร้าอีสาน to the World นะครับซึ่งแค่ชื่อหัวข้อนี่ผมตื่นเต้นมากเลยตอนที่ถูกทาบทามนะครับแล้วก็มีโอกาสได้มาพูดคุยหารือกับผู้ร่วมจัดนะครับก็คือสวทช เค ยู เอส อี อาร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับจริง ที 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 ที่เกิดขึ้นเหมือนพี่เอกกล่าวไปเมื่อครู่นะครับว่ามันเกิดขึ้นมาเป็น Marketing Launchpad Program นะครับแล้วก็เกิดมาเพื่อที่จะ มาช่วยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยถูกมองเห็นมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวเองนะครับได้เข้ามาทำงานนี้ในฐานะ Curator นะครับต้องได้รับเกียรติมากๆเลยนะฮะให้มาเป็นภัณฑารักษ์ของงานนี้นะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยได้ทำงานในฝั่งที่เป็นสร้างสรรค์แล้วก็งานศิลปะนะครับโจทย์ที่เราตั้งต้นตั้งต้นในการพูดถึงเรื่องอาหารแห่งอนาคตนะครับหรือ Future Food นะครับตัวเองก็ตั้งชื่อแล้วก็ตั้งโจทย์คุยกับทางทีมนะครับกำหนด direction ว่าถ้าเราจะออกแบบอาหารแห่งอนาคต สิ่งที่เราจะควรจะต้องมองคือต้องมองว่าอนาคตอาหารในภาพใดที่เราอยากจะเป็นนะครับสิ่งที่เรากำลังพยายามสื่อสารกับผู้คนต่างๆ Thailand Taste of Tomorrow ในเวอร์ชั่นที่ที่อังกฤษนะครับหรือในที่ประเทศไทยนะครับเรากำลังจะพาผู้คนออกไปให้รู้จักอาหารที่เป็นมากกว่าจานอาหารที่อยู่ในจานนะครับมันเกี่ยวข้องกับการลุกขึ้นมาฟื้นฟูประเทศนะครับอาหารบางจานเนี่ยช่วยขึ้นมาฟื้นฟูทำให้มรดกภูมิปัญญานั้นกลับคืนมา อย่างวันนี้เราเห็นหลายๆฟอรัมนะครับพูดในปลาร้าในทุกๆมิติเลยนะครับอย่างฟอรัมเมื่อครู่ครับโอ้โหใครได้มาชื่นชมนะครับก็จะ appreciate นะครับส่วนผสมและองค์ประกอบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งคำถามกับอนาคตของอาหารที่จะสร้างอาหารแห่งอนาคตนะครับสองพันสามสิบ จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับตัวเองก็เลยตั้งคำถามกับทางทีมว่าหรือวันใหม่คือ สองพันสามสิบ อีกไม่กี่ปีแล้วนะครับมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับสิ่งใดบ้างที่ไม่เหมือนเดิมนะครับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรขนาดใหญ่ทั้งประเทศไทยและโลกจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับอีกไม่ช้าไม่เร็วนี้นะครับเราจะกลายเป็นคนที่เป็นสังคมสูงวัยขั้นสูงสุดนะครับหมายถึงว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประชากรไทยเดินมาปุ๊บก็จะกลายเป็นผู้สูงวัยแล้วแต่สูงวัยในประเทศไทยจะเป็นสูงวัยเพียงแค่อายุแต่จิตใจอาจจะเป็นเพียงแค่ สิบห้า สิบหก ที่กำลังเริ่มต้นของการมีชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิมนะครับอาหารก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปนะครับในเมื่อโครงสร้างของผู้กินนะครับหรือผู้บริโภคหรือแม้ผู้ใช้เปลี่ยนแปลงไปเราก็จะต้องปรับตัวตามเพราะฉะนั้นชุดภาพอนาคตชุดพวกนี้ครับเป็นสิ่งที่ Thailand Taste Tomorrow อยากจะรู้อยากจะเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นมิติเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับอาหารจะดีต้นทางต้องดีนะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องอาหารเราต้องกลับไปดูฟาร์มการผลิตฟาร์มการผลิตอาหารโดยเฉพาะปศุสัตว์ feed มาจากไหน food feed และฟาร์มเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจในลักษณะขององค์รวมถูกต้องไหมครับ ธุรกิจอาหารที่ดีก็อยู่บนธุรกิจเกษตรที่ดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะพูดคุยแล้วตั้งคำถามต่อกับ Thailand Taste of Tomorrow นะครับแล้วก็พยายามชวนคิดกับผู้คนต่อไปว่าเอ๊ะในอนาคตเนี่ยเราจะสร้างอนาคตรสของชาติไทยอนาคตของประเทศไทยจะไปแบบไหนโดยมีการขับเคลื่อนเรื่องอาหารเป็นตัวกลางในการที่จะขับเคลื่อนเป็นต้นนะครับเราก็เลยนะฮะ พูดพยายามให้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยการเอาวิทยาศาสตร์นะครับที่เป็นความรู้ชั่งตวงวัดได้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีนักวิทยาศาสตร์สองท่านนะครับมาเล่าแลกเปลี่ยนนะครับในปลาร้าและก็ ธุรกิจเศรษฐกิจอาหารหมักดองนะครับเรื่อง fermentation of food นะครับจริงๆปลาร้าเนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับที่เราจะเอามาอธิบายให้คนเข้าใจว่าเศรษฐกิจหมักดองเนี่ยมันเป็นเรื่องของภูมิภาคนี้มันเป็นเรื่องของโลกแล้วก็ช่วยโลกในหลายๆเรื่องด้วยเช่นเดียวกันแต่การที่เราจะทำงานเพียงฝ่ายเดียวนะครับ อาจจะไม่สำเร็จนะครับเราก็เลยจะต้องชวนเพื่อนๆของเรานะครับเอาเรื่องที่เราเรียนรู้จากปู่ย่าตาทวดนะครับเข้ามานะครับเรื่องของอาหารโดยเฉพาะมรดกภูมิปัญญาอาหารสิ่งที่ประเทศไทยควรจะต้องเข้าใจมากขึ้นก็คือเรื่องของ ontology นะครับภาษาไทยแปลสวยมากนะครับแปลว่าภาวะวิทยาศึกษาในอาหารมันว่าด้วยเรื่องของอาหารมาจากไหนอาหารต้องอยู่กับอะไรวิธีการปรุงวิธีการเก็บวิธีการเข้าใจเชิงลึกมันคืออะไรบ้างนะครับวัฒนธรรมอาหารจะต้องถูกขยายและทำความเข้าใจพวกนี้เพิ่มมากขึ้นการถอด decode ของการที่มาที่ไปว่าทำไมปู่ย่าตาทวดถึงใส่เรื่องนี้ทำไมปู่ย่าตัวทวดต้องทำเรื่องนั้นทำไมต้องมีเกลือเป็นองค์ประกอบของส่วนผสมทำไมคำว่าแดกถึงจะต้องอยู่กับกับการหมักดองของปลาร้ามันมีเหตุผลทั้งสิ้นสิ่งที่บรรพชนให้เรามาครับพวกนี้ต้องถูกถอดออกมาแล้วจัดการข้อมูลและที่สำคัญก็คือส่งต่อให้กับรุ่นต่อๆไปได้มีโอกาสสืบสานส่งทอดนะครับถ้าเรา zoom in เข้าไปอยู่ในภาคเกษตรนะครับตอนนี้ตัวเลขที่โยมมีอยู่ในมือแต่ละตำราก็อาจจะไม่ใกล้เคียงกันหรือทานโทษแต่ละตำราก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่เราจะเห็นว่าคนที่อยู่ภาคเกษตรตอนนี้ครับส่วนใหญ่ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นไปนะครับแล้วคำถามต่อไปที่เราพูดถึงอนาคตอาหารไทยครับจะไปอย่างไรในเมื่อในเมื่อคนที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยเราเอจขนาดนี้แล้วนะครับสภาพกำลังของผู้คนจะไปต่อเนี่ยเราจะไปต่ออย่างไรบ้างดังนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันจะฉายแววได้ก็ต่อเมื่อเอาเทคโนโลยีเอานวัตกรรมเอาวิทยาศาสตร์นะครับเอาเรื่องพวกนี้ครับเติมเข้าไปนะครับเราก็เลยพูดคุยว่าเมื่อ ศาสตร์กับศิลป์เนี่ยมาเจอกันนะครับเราอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การตีความออกแบบและพัฒนานวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น Thailand Taste Tomorrow ครับทุกๆ Product เลยที่เรา curate นะครับรวมถึง Foodnopolis ด้วยนะครับอย่างอาจารย์เก้แล้วก็ทีมงานของทุกคนเนี่ยปั้นสตาร์ทอัพขึ้นมานะครับจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่าทุกๆรายเลยนะฮะไปหยิบใช้มรดกภูมิปัญญาอาหารนะครับจากปู่ย่าตาทวดมาใช้เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่อง ontology หรือพื้นฐาน ความเข้าใจอาหารนะฮะสำคัญมากนะฮะอาหารเนี่ยในยุคใหม่ๆเราจะเห็นเนาะนะครับมันมีที่ไปแต่บางทีพอถามที่มาปุ๊บเนี่ยหาไม่ค่อยเจอนะครับเวลาอาหารไทยถ้าเราเข้าใจรากเหง้าของเรานะครับเวลาเราไปที่ไหนปุ๊บเนี่ยออกไปไกลเท่าไหร่เราจะกลับมาถูกทางนะครับแล้ววิทยาศาสตร์นี่แหละมันจะทำให้การเดินทางไปของอาหารไทยมันไปได้มากกว่าเดิมที่มันควรจะเป็นแล้วช่วยส่งเสริมทำให้อาหารไทยเนี่ยมันฉายแววแล้วก็สื่อสารนะครับรับใช้ได้มากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเรื่องของ fermentation นะครับอย่างในวิทยาศาสตร์เดี๋ยวสักครู่หนึ่งดรเกียรติพงศ์ดรอุสมาก็คงจะขยายความต่อนะครับว่ามันมีความหมายอยู่เยอะมากเลยอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยนั่งคิดว่า fermentation เนี่ย เรื่องหมักดองนะอาจจะเธอเคยถูกรับรู้นะครับในฐานะภาพเป็นผู้ร้ายปีศาจอยู่บางครั้งใช่ไหมครับบางทีก็อาจจะสร้างความปั่นป่วนในฐานะของเครื่องดองของเมา มันจะมีมันจะมีพวก narrative พวกนี้ไล่เล่าออกมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้เล่าเรื่องใหม่นะครับว่าหมักดองเป็นของที่ดีมากนะครับเราจะสังเกตว่าความรู้สมัยใหม่นะครับเริ่มมีความสัมพันธ์ระหว่างสุขภาพของลำไส้สุขภาพของคน หรือแม้กระทั่งสุขภาพองค์รวมที่เราเรียกว่า One Health นะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภาพคนสัตว์สิ่งแวดล้อม มันเป็นเรื่องเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเข้าใจเรื่องของ fermentation เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องอาหารนะครับ พรมแดนของอาหารโดยเฉพาะอาหารหมักดองเนี่ยนะครับมันไม่ได้ถูกแบ่งไปตามภูมิภาคที่เกิดขึ้นจากการปกครองในรูปแบบที่เราเคยปกครองกันนะครับเป็นมณฑลนะฮะเป็นการปกครองแบบการปกครองเขตปกครองต่างๆ แต่มันไปเพราะคนนะฮะเพราะว่าอาหารเนี่ยมันคือ culture มันเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับในการที่จะสื่อสารพูดคุยว่าเราเองเราอยู่ในวัฒนธรรมกลุ่มนี้นะครับอย่างเมื่อเวทีเมื่อวานนะครับเราจะเห็นว่า วัฒนธรรมการหมักดองของญี่ปุ่นเขาก็มีวิธีคิดอย่างหนึ่งนะครับเขาก็ภาคภูมิใจนะครับและที่สำคัญคือมีการส่งต่อด้วยนะครับยังเล่าดูว่าวัฒนธรรมบางตัวเนี่ยมันสอดคล้องกับเราเช่นฟูนาซูชิเป็นต้นนะครับเหมือนที่เซนเซได้เล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเรา zoom in เข้ามาเราจะเห็นอีกหนึ่งคำที่ปรากฏนะครับในเรื่องของ fermentation นะครับคือเรื่องของ bioregion นะครับ bioregion เนี่ยเป็นภาพมายาคติมากๆเลยของการแบ่งอาหารตามภูมิภาคนะครับมัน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 อาจจะไม่ได้มีสี่ภาคอย่างที่เราเข้าใจนะครับถ้าเราตั้งต้นว่านะครับอาหารมันมาจากสิ่งที่เป็นพืชพันธุ์ชนิดพันธุ์ที่ถูกคัดเลือกโดยผู้คนนะครับเมื่ออาหารมันมากับคนนะครับองค์ประกอบความรู้ความคิดเนี่ยมันมาจากคนเป็นคนสร้างนะครับเพราะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่อยู่ในชุมชนและวัฒนธรรมนั้นๆเนี่ย bioregion จะเป็นภาพใหม่นะครับถ้าวันนี้ fermentation ไทยนะครับอยากจะขยายวงกว้างและขอบเขตมากขึ้น bioregion หรือชีวภูมิภาคเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ กลับไปดูอะไรครับ กลับไปดูองค์ประกอบและส่วนผสม อย่างเวทีเมื่อครู่ครับพูดเรื่องเกลือ พูดเรื่ององค์ประกอบนะครับข้าวนะครับหรือวัสดุองค์ประกอบอื่น ๆ ที่เราหาได้ตามพื้นที่พื้นถิ่น เราอาจจะต้องกลับไปดูต่ออีกฮะว่าปู่ย่าตาทวดเขาคิดยังไง เขาเรียนรู้อะไรกับธรรมชาติที่เราเป็นนะครับพอเราขยายความได้ปุ๊บเนี่ยขอบเขตพวกนี้ครับมันจะกระจายตัวออกไปแล้วความสนุกของการเล่นเรื่องของ fermentation of food มันจะไร้พรมแดนทันที อย่างเมื่อวันซืนผมมีโอกาสได้ moderate เวทีหนึ่งนะครับเชฟปทรีนาโลนะครับก็ทำมิโซะจากลูกสตอ นะครับซึ่งถ้าเราพูดแล้วจำกัดขอบเขตและกรอบคำว่ามิโซะเราอาจจะนึกถึงเพียงแค่ soybean เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรากลับไปดูว่าเอ๊ะพิทรีนาโลคิดถึงอะไรในมิโซะในเวอร์ชั่นของเขา แล้วถ้าเราเรียนรู้จากเขาและคนอื่นๆด้วยที่อยู่ในใต้ร่มวัฒนธรรมเดียวกัน นวัตกรรมหลาย ๆ เรื่องอาจจะเกิดขึ้นมา เพราะว่าสิ่งที่มันอยู่ต่อนะฮะแล้วสืบสานส่งทอดไปสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแน่นอน พูดง่าย ๆ เป็นภาษา Labor Man เลยคือ กินไม่ตายเป็นร้อยปี ต้องมีของดีซ่อนอยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะฮะการใช้ความรู้สึกนะครับจากการชื่นชมชื่นชอบในฐานะวัฒนธรรม มันอาจจะไม่เพียงพอนะครับเราต้องใช้ความรู้ความจริงจากนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาขยายความต่อนะครับสิ่งต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยจึงจะปรากฏขั้นตอนได้นะครับทีนี้ในฐานะ curator นะครับตัวเองก็เลยแล้วก็นักสร้างสรรค์ด้วยนะครับกับเพื่อนๆนะครับก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำ Thailand Taste of Tomorrow ให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับสิ่งเราจะต้องทำเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับงั้นเราต้องทำให้มันใกล้ตัวคนนะครับอยู่ในบริบทของการใช้ชีวิตของคนนะครับเราจึง create คำว่า Thailand Taste Tomorrow เกิดขึ้นนะครับ คนมางานนี้นะครับต้องได้ได้ได้รับความรู้นะครับเหมือนที่พี่เอกพูดไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องได้ได้ชิมได้กิน ได้มีโอกาสพูดคุยนะครับโดยเฉพาะอาหารเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นของการนำบทสนทนาต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวค่ำนี้นะครับทางโคสาเองซึ่งเป็น local partner ของเรานะครับก็จะได้มีโอกาสเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เป็นอาหารนวัตกรรมนะครับหรือเป็น ingredient ใหม่ๆ ที่ออกมาจากงานนวัตกรรมจากฐานทุนวัฒนธรรมของของเรา แล้วก็หลาย ๆ ตัว Product เลยนะครับใช้องค์ความรู้ของ fermentation นะครับแล้วก็พิเศษมากเลยนะคะแล้วก็เราดึงเอาพวก local ingredient นะครับที่โดดเด่นนะครับของอีสานเนี่ยใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่าเรื่องแบบนี้ก็จะเริ่มง่ายขึ้น การได้มีคนมีโอกาสสัมผัส หรือเกิดประสบการณ์ตรงนะครับ ได้ชิม ได้ดู ได้ดม ได้สอบถามนะครับ ความเข้าใจในการใช้งานนะครับ แล้วก็การสื่อสารก็จะง่ายขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะพูดคุยนะครับ แล้วก็ชุดประสบการณ์ของเรานะครับ ก็อยากจะเล่าให้คนอื่นได้ฟัง เพราะว่าเราเชื่อว่า knowledge is power นะครับ การที่เรารู้ความรู้นะครับมากขึ้นนะครับ เหมือนกับความรู้เรื่องของพื้นฐานความรู้ของบรรพชนเนี่ย มันทำให้เราจัดการและคิดสิ่งใหม่ ๆ ได้ดีขึ้นตามเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็น framework ที่เราใช้ในการขับเคลื่อน Thailand Taste of Tomorrow นะครับ ก็คือขับเคลื่อนด้วยตัว สี่ เอฟ ที่ว่านะครับ ตั้งต้นด้วยความรู้นะครับ ให้ความรู้ที่พร้อมใช้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตั้งคำถามต่อนะครับ อย่างวันนี้เราคุยกันแค่ สิบ นาทีเนาะนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ มันคงจะพูดรายละเอียดมากมายคงไม่ได้ แต่เมื่อใดนะครับ เราออกจากไลฟ์นี้ไปหรือออกจากห้องนี้ไปที่ Adlib ครับ เราตั้งคำถามต่ออย่างน้อยสุดอะฮะ อาหารที่เรากินมันมาจากไหน ใครเป็นคนทำ ทำอย่างไร แล้วเราเองเนี่ยเราจะทำสิ่งใหม่ตรงนั้นขึ้นมา โดยไม่ทิ้งรากทิ้งเหง้า ยังเป็นตัวเราและตัวตน ผมเชื่อว่า local food ของเราจะเป็น global food ของทุกคนได้นะครับสำหรับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โอ้ขอบคุณมากเลยครับ พูดแล้วก็มีความรู้สึกแบบว่ามี vibration มากเลยกับสำหรับเรื่องของ local food นะครับ จริงๆ ภาพที่เรากำลังพูดคุยอยู่ สอง กลุ่มแรกเราอยากคุยมากนะครับ ก็คือผู้ที่ใช้งานจริงนะครับ เราพบว่าเราใช้ เค โอ แอล Influencer เนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะเริ่มยากละเวลาคุยกับกับ prosumer เนาะผู้เชี่ยวชาญนะครับ อย่างในแวดวงในวันนี้เราอยู่ใน Food People นะครับ เป็น connoisseur เลยก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น foodie ครับ การที่จะพูดเรื่องไม่จริงนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ยากละนะครับ โฆษณาชวนเชื่อเขาอาจจะไม่เชื่อเพราะเราชวนละนะครับ เราอยากจะคุยกับ Key Opinion Consumer ให้เยอะขึ้น อย่างวันนี้ครับดีใจมากเลยที่เจอพี่ๆน้องๆที่มาอยู่รวมกันนะครับ เราอยากให้เรื่องนี้กระจายไปอย่างน้อยคนข้างๆนะครับ วันถัดไปก็ขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับ แต่เป็นสิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะบอกต่อว่าสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เรา appreciate และเป็นสิ่งที่ดีครับควรขยายต่อนะครับ เค โอ แอล กับ เค โอ ซี เราอยากคุยกัน แต่อีก สอง กลุ่มด้านขวาครับ เราอยากให้มีมากนะครับ เวลาเราจัดงานเหมือนที่พี่หนุ่ยกรุณาให้สัมภาษณ์ช่วงเช้าก็คือเอ่องานปลาร้ามันไม่ใช่แค่อีเวนต์นะครับ ผมคิดว่ามันมี soul and spirit อยู่ในงานนี้เยอะมากเลยนะครับที่ทุกคนลุกขึ้นมาทำนะครับเอ่อจริงๆ ถ้า passion มีไม่ถึงเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดงานวันนี้เกิดขึ้นนะครับมันไม่ใช่แค่ความบังเอิญนะฮะแต่มันเป็นความตั้งใจมากหรือน้อยไม่รู้แต่ทุกคนมีแน่นอน มันถึงมาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะครับแต่ผมอยากเห็น agent of change นะครับที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง เฮ้ย วันนี้ฟังมาจาก Adlib ขอนแก่น เฮ้ย มาดู Food Innopolis Thailand Taste to Tomorrow เคยคิดบ้างไหมว่า Tomorrow จะมีรสชาติไหนเกิดขึ้น Tomorrow อาหารจะเป็นอย่างไร แล้วตัวเราของวัน Tomorrow เนี่ยเราจะเป็นยังไงในวันพรุ่งนี้ บางทีมันอาจจะไม่มีอาหารกินก็ได้นะครับ เป็นต้นนะครับ เมื่อวาน trigger อันหนึ่งที่เชฟปรินพูดนะครับ เราพูดถึงปลาร้าหมอลำใช่ไหมวันหนึ่งอาจจะไม่มีหมอลำและอาจจะไม่มีปลาร้า เพราะวันนี้เนี่ยปลาของเรามาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งคำที่เรากินเนี่ยฮะมันกู้โลกได้นะมันก็กู้โลกได้จากพวกเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลุกขึ้นมาเป็น agent of change หรือการจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงมากหรือน้อยครับ มันเป็นสิ่งที่ น่าจะเกิดขึ้นนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ community of practice นะครับ การสร้างชุมชนนะครับนะฮะให้มันเกิดขึ้นคนคอเดียวกัน คุยกันก็จะรู้เรื่องนะครับ เวลาอ่อนล้าเหนื่อยหน่ายนะครับ เจอเพื่อนๆมาตบบ่าแก้ปัญหาไม่ได้เลยนะครับ แต่ความรู้สึกเราก็ชุบชโลมใจนะครับ การมี community นะครับ ก็จะช่วยทำให้การแลกเปลี่ยนเรื่องของปลาร้าเนี่ยครับ มันกระจายตัว คนนั้นรู้หนึ่ง อีกคนนึงรู้สองสลับสับเปลี่ยนกันอย่างอย่างเมื่อวันก่อนที่ผมมีการ moderate นะครับเราก็เรียนรู้จากสิงคโปร์เราก็เรียนรู้จากญี่ปุ่นนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้จากญี่ปุ่นก็ท้าทายมากนะครับ สองร้อยสี่สิบ ปีจะอยู่ยังไงดีนะครับ ถ้าไม่รักจริงนี่อยู่ไม่ได้นะครับ generation ที่ แปด นะครับ กลับมาดูที่ fermentation ไทยครับ เราจะไปกี่ generation นะครับ อันนี้คือคำถามที่ผมชวน trigger อยู่นะครับ ทีนี้จุดหนึ่งที่เรามุ่งเป้ามากแล้วฝันมากขอบคุณทาง Food Opportunity Support นะครับ แล้วก็พี่ๆจาก เค ยู นะครับ แล้วก็น้องๆนักสร้างสรรค์จากทาง ซี เอ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนนะครับ เราก็เลย implement โปรเจกต์นี้เข้าไปตั้งแต่ day one เลยนะครับ ว่าเราจากจากเชียงใหม่นะครับ เราจะมาขอนแก่น จากขอนแก่น เราจะไปปิดจบที่ Bangkok Design Week นะครับ ซึ่งก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับไว้ล่วงหน้านะครับจะมีนิทรรศการด้วยนะครับ แล้วก็จะมีshowcase หลาย showcase เลยนะครับรวมไว้ที่ที่ที่งานเทศกาลออกแบบกรุงเทพ แต่เบื้องหลังของการทำเทศกาลนะครับ มันคือ keyword สำคัญสำคัญดังต่อไปนี้ ที่เรากำหนดเป็นเส้นเรื่องเรียงร้อยกันทั้งประเทศ ให้มองเห็นภาพว่าการจะพูดถึงอนาคตอาหารประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่เราจะทำให้ local ไทยไป global โลกได้เนี่ยมันจะต้องไม่พูดภาษา local หมายความว่าเราต้องพูดแล้วทำในสิ่งที่โลกเขาต้องการ และโลกมองว่าดีจำเป็นสำคัญ เราควรต้องลุกขึ้นมาทำด้วยกันนะครับ อย่างยกตัวอย่างผม zoom in เข้ามาที่ปลาร้านะครับ ก็คือเรื่องของ biodiversity กับ regenerativity นะครับ map map นี้สำคัญมาก ๆ เลย แล้วคงจะเป็น map สุดท้ายก่อนที่จะส่งต่อนะครับให้กับนัก biotech นะฮะแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ที่จะมาเล่าต่อว่าเอ๊ะ biotech biodiversity หรือความหลากหลายทางชีวภาพทางธรรมชาติพวกนี้มันจะกู้โลกช่วยโลกได้อย่างไรนะครับภาพพวกนี้เราอยากเห็นมากเลยนะครับว่าการที่จะทำให้ภาษาของเราที่จะไปคุยกับคนทั้งโลกได้นะครับ it's beyond the plate นะครับมันต้องต้องให้อาหารหนึ่งจานที่เกิดขึ้นที่เรากินเนี่ยนะครับมันไม่ได้ช่วยแค่เราแค่การอิ่มท้อง หรือทำให้เราดำรงชีวิตได้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะครับแต่มันจะต้องลุกขึ้นมาฟื้นฟูระบบอาหาร มันจะต้องลุกขึ้นมาฟื้นฟูผู้คนและเพื่อนๆของเรานะครับให้มันเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับ regenerativity หรือ regeneration เนี่ยนะครับจะเป็นหมายหมุดใหม่นะครับของ global food movement คำถามปลาร้า local fermentation ไทยจะไป global ไปกับขบวนนี้หรือไม่นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าผมตั้งใจจะมาพูดและ deliver message นี้ให้กับที่ขอนแก่น แล้วก็ภูมิภาคอีสาน ครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งนะครับผมคิดว่ารุ่นเราคราวเดียวกับกับกับผมจะเคยได้ยินนะครับ narrative narrative หนึ่งเกี่ยวกับอีสานนะครับเราจะเห็นภาพทานโทษนะครับแห้งแล้งกันดารนะครับอันนี้มันเป็นเพียงแค่ภาพจำที่ไม่ใช่ภาพจริง จริงๆ ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์โบราณคดี ไปดูประวัติศาสตร์หน้าไหนก็ตาม อย่างเมื่อกี้เวทีพูดเรื่องเกลือเรื่องความหลากหลายครับ ที่นี่คือที่ที่ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะครับในอดีต การเข้าถึงเกลือ การเข้าถึงปัจจัยการผลิต โดยเฉพาะอาหารหมักดองและภูมิปัญญานั้น คือสิ่งที่รุ่งเรืองมาก เพราะฉะนั้นอีสานเองนะครับเป็นสิ่งที่รุ่งเรืองแห่งหนึ่งในภูมิภาคหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้ การกลับบ้านเกิด คนกล้าคืนถิ่น กลับมาสร้างภูมิภาคนี้ แล้วมี local hero กลับคืน มันจะช่วยทำให้ภูมิภาคนี้เนี่ยเติบโตไปอย่างไร้ขีดจำกัดมาก แล้วเราจะได้ขุมพลังใหม่นะฮะที่กลับมาบ้านเกิด แล้วจะเห็นขอนแก่นและภูมิภาคอีสาน เติบโตไปอย่างอุดมสมบูรณ์อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ